พื้นที่รอยต่อของประเทศเป็นพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงเรื่องยาอันตรายการไหลมาของสินค้าบริการที่เป็นอันตรายมากๆแล้วก็เป็นโทษกับผู้บริโภคเนี่ยจะพบเจอในพื้นที่เหล่านี้เยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของสสสเนี่ยเรากระตุ้นให้คนทำงานระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรผู้บริโภคนะครับรวมถึงงานด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรนะครับรวมถึงโรงพยาบาล ร่วมมือจับมือกันทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ภาพของการขับเคลื่อนงานคุ้มครองผู้บริโภคที่มีทิศมีทางนะครับแล้วก็จัดการปัญหาได้อย่างเฉียบขาดเฉียบพลันนะครับรวมถึงการทำงานในประเด็นของการรับเรื่องร้องเรียนซึ่งเจอเยอะมากนะครับในแต่ละเดือนที่เจอปัญหา สินค้าบริการที่เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวองค์กร ผู้บริโภคเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนเป็น active citizen ผ่านการอบรมผ่านการพัฒนามาตรฐานให้เขาสามารถตรวจจับให้เขาสามารถรับมือได้อย่างเชี่ยวชาญนะกับการไหลมาของสินค้าบริการที่อันตรายจริงๆนะในเชิงพื้นที่นะครับ
ในส่วนของกพยเองเนี่ยเราเฝ้าระวังระบบยาทีนี้พื้นที่ชายแดนเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษที่มีการเคลื่อนไหวหลายๆส่วนแล้วเราก็พบว่าส่วนหนึ่งซึ่งเห็นชัดก็คือเรื่องปัญหายาไม่เหมาะสมหรือยาลักลอบเนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเตียรอยด์หรือว่ายาปฏิชีวนะที่เข้ามาขายอยู่ตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยตามชายแดนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราร่วมกับ น้องๆในพื้นที่เนี่ยช่วยกันเฝ้าระวังแล้วเป้าสุดท้ายก็คืออยากจะให้มีกระบวนการทางนโยบายหรือการจัดการซึ่งจากเดิมเนี่ยเรื่องยาไม่อยู่ในประเด็นของเรื่องสุขภาพชายแดนมาก็เข้าไปอยู่ในระบบมีการเชื่อมร้อยกันระหว่างฝั่งไทยและลาวหรือพม่า ตอนนี้เราเริ่มที่ลาวก่อนเพื่อจะได้ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาร่วมกันซึ่งก็เป็นทิศทางที่ดี ที่ในระดับชาติเองเนี่ยคงต้องยกระดับเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ปัจจุบันเนาะปัญหามันยังมีอยู่แต่มันลดน้อยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ปัญหาของชายแดนก็คือมันพื้นที่เราไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดมันสามารถผ่านเข้าออกได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำเพราะว่าในบางจุดที่ไม่มีด่านตั้งอยู่เนาะแต่เป็นจุดตามธรรมชาติอะไรนะนั้นวิธี ที่เราทำและพยายามเชื่อมก็คือเชื่อมกับฝั่งนู้นให้มีการแจ้งเตือนแล้วว่ามีตัวไหนที่กำลังจะ ทะลักเข้ามาทางฝั่งเราเราต้องเฝ้าระวังตัวไหนเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ครับก็คือเราไม่สามารถปิดประตูบ้านเราได้ถ้ารั้วบ้านมันยังพังมันยังมีรอยรั่วอยู่นั้นเราต้องอุดรอยรั่วโดยการหาพันธมิตรมาช่วยครับ สุดท้ายนี้ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือในระดับหนึ่งแต่ที่ปัญหาก็ที่ยังมีอยู่เพราะว่า เขาต้องการใช้ แรงงานในการไปทำมาหากินนั้นยาพวกนี้ถ้าระยะสั้นมันมีส่วนช่วยให้เขาสามารถทำงานได้ต่อเนื่องแต่ถ้าระยะยาวนี่ก็คือเขาก็ จะเกิดผลเสียเยอะกว่าเราต้องพยายามอธิบายส่วนนี้ให้เขาเข้าใจในระดับหนึ่งบางเคสใช้จนไม่สามารถหยุดใช้ได้เพราะว่าร่างกายมันไม่สามารถสร้างคอร์ติซอลเข้ามาได้เราต้องชดเชยโดยการต้องกินสเตียรอยด์ตลอดชีวิต